สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย บ่ได้เข้าสวนแค่อาทิตย์เดียวนะคะ อัญชันออกดอกเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เก็บนะคะ ตัดลำไผ่ไว้แต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ใบละกะสั้นไว้เทิงต้นมะขามป้อม ปล่อยให้เขาสลัดใบเองนะคะ ใบไผ่ก็เลยเต็มพื้นอยู่ อัญชันกะแข่ง เชอรี่กะแข่ง แข่งกันขึ้น บักฮุ่งผู้ต้นนี้สิตัดออกก็บ่อยากตัดนะคะ ก็เลยปล่อยให้เขาเป็นดอกระย้า เป็นไม้ประดับไปเลยนะคะ เมื่อเขาเป็นหน่วยบ่ได้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเคยตัดเขาหลายเทื่อ เขาก็พยายามต่อชีวิตเขาขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลยปล่อยเลยเนาะค่ะ ปล่อยเลย บักพริกขี้หนูติค่ะ ครูทิพย์เฮาก็ฮู้ว่าบักพริกขี้หนูนี่ใหญ่ช้าเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะ ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่เพิ่นจ่อดอกแล้วก็ออกปิ๊ๆ ขึ้นจั่งซี้นะคะ ก็ยังคือเก่า โตลูกที่เริ่มต้นนะคะ กะเพิ่งแดงนะคะ นี่ สองนี่ หนึ่ง สอง แดง นอกนั้นกะ เบิ่งติล่ะ ยังเขียวอยู่ค่ะ เขียวอยู่ แนมเห็นบ่คะ นี่ เขียวๆ อยู่ค่ะ เป็นตาเฮ็ดอันน้ำพริกแซ่บนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้หมู่เพิ่นเฮ็ดสู่กินอยู่โรงเรียน โอ้ย ออนซอนอันหนึ่งค่ะ ออนซอนอีหยังติ อยากให้มีพื้นที่หลายๆ สิไปปลูกเลยค่ะ เบี้ยบักขามยักษ์ของครูทิพย์นะคะ เบิ่งติล่ะ หนาขึ้นเลย ผู้ใดมีเนื้อที่หลายๆ มาเอาเด้อค่ะ มาจิ้มมาบงเอา มาเอาไปนะคะ ก็ออนซอน อันเวลาเราไปซื้อเพิ่นน่ะนะ ต้นละ 20-30 บาท ถ้าสิจิ้มใส่ถุงก็สิยาวถิ่มซื่อๆ เนาะ ก็สิบ่มีผู้ใดมารับกับครูทิพย์ดอก เม็ดเขาที่ว่าตัดต้น ตัดกิ่งนั่นนะคะ ตัดกิ่ง เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งติล่ะค่ะ บ่แม่นสิเพิ่มความหนาความหกบ่ ถ้าเฮาบ่ตัดออกอีก ออกยอดช่อใบแบบ โอ้ย คักแน่ค่ะ บักขาม แฮ่งสิเพิ่มความสูงเด้เนาะ สงสัยสิได้จ้างเขาเจ้ามาตัดลงอีก เสียงแหบแห้งค่ะ ซ้อมเด็กน้อยไหว้ครู แล้วก็ทำกิจกรรม ครูก็พาเด็กน้อยฝึกร้องเพลงนะคะ ฝึกท่องบทสวดไหว้ครูนะคะ เชอรี่เฮาแอ่นพวงลงมาเต็มค่ะ มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่ง เบิ่งติล่ะ ตัดนี่ ตัดออกอะเด้ค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ เพิ่นแตก โอ้ แต่ว่าคนบ่ค่อยได้กินดอก เป็นกระรอกกับนกเนาะค่ะ นี่ล่ะ นี่ สวยตามธรรมชาติ เพิ่นว่า ดอกดิบ ตัวนี้แฮงงามเนาะค่ะ งาม มีหลายเด้อค่ะ กิ่งงานี่เพิ่นโน้มยาวลงมาพุ้นนะ มันเก็บก็ได้อยู่นะคะนี่ เดี๋ยวสวยๆ ครูทิพย์สิมาเก็บกิน ขอกินกับนกกับกระรอก ตอนตัดกิ่งมะขามออกนะคะ นกก็บ่มีหม่องอยู่ค่ะ กะลิโตนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ไปอีกบ้านหนึ่ง ก็ต้นไม้ดก แต่ว่าบาดพอเขาแตกยอด แตกใบออกมา นกก็กลับมาอีกค่ะ เบิ่ง เป็นลำขึ้นจั่งซี้ เป็นลำขึ้น นี่ ครูทิพย์ตั้งใจว่าจะหักออกเด้ค่ะ บ่อยากให้เขาเป็นลำขึ้นไปนะคะ เพราะว่าหม่องนี้มีสายไฟ อุ้ย อาทิตย์ก่อนนั่นค่ะ ที่ว่ามาตัดกิ่งแต่ง ยอดผักกระโดนขึ้นเต็มเลยค่ะนี่ กำลังพอดีกินเนาะค่ะ กินกับหมี่ กินกับลาบ กับป่นนะคะ นี่ครูทิพย์สิหักออกนะคะ นี่หักออกเลย ลำใหญ่ ลำยาวแล้วค่ะ ถ้าเฮ็ดกินบ่ได้เนาะค่ะ ครูทิพย์ก็จะไปค่อนเอาตัวอ่อนๆ ต้มกิน ไว้จะต้มกินนะคะ นี่ก็สิหักออก นี่ก็เพิ่นก็แตกแหนงแตกหยังขึ้นอยู่ดอกค่ะ แถวนี้กำลังขึ้นอีก เอาออกค่ะ สิบ่ให้เพิ่นโชว์ลำขึ้นไปเลยค่ะ จะเอาลำเป็นแค่นี้ล่ะค่ะ ถ้าขยันเนาะ ฝนตกมาเร่งๆ นี่รับรองว่าเป็นหน่อขึ้นกักสาก ถ้าเราเอาบ่ทันก็เป็นลำเนาะค่ะ ลำนี่เดี๋ยวครูทิพย์ก็จั่งจะมาสีน มาตัดกิ่งก้านที่เราบ่ต้องการออก เฮ็ดเป็นลำไม้ เป็นไม้แส้ไม้สาวไว้เนาะค่ะ <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ คอแหบ อุ้ย คักแน่ ต้นกล้วยกะล้มตอนนี้เหมียว กล้วยแม่ล้มเหรอลูก ตั้งใจมามื้อนี้นั่น ว่าจะมาดึงเอาตำลึงออกจากต้นไม้ บ่อยากให้เพิ่นไปเป็นเครือใหญ่นะคะ คือจั่งซี้นะ จะดึงออก ตำลึงก็จะดึงออกนะคะ จะดึงออกเลย ถ้าสมมุติว่านี่ อันนี้ผักไทรเด้อค่ะ ผักไทรก็จะเก็บไปนำ จะไปให้ลุงกินกับลาบเนาะค่ะเนาะ ว่าสิซื้อลาบให้ลุงกินเด้มื้อนี้ วันเสาร์ค่ะ แต่ว่าเฮาก็สิได้มาเบิ่งสวน ตอนนี้ลุงก็กำลังกินอาหารเช้านะคะ นั่งกินโอวัลตินขนมปังอยู่ เพราะว่าครูทิพย์ตื่นสวยค่ะ ตื่นสวย ตื่นแล้วก็พยายามหลับอีก เมื่อคืนก็นอนเบิ่งหนัง จบเรื่องหนึ่งค่ะ เฮ็ดเวียกกับลุงแล้วตอน 4 ทุ่มมาเด้ค่ะ แต่ว่าพออาบน้ำแล้วตาแจ้งเนาะค่ะ ก็เลยเปิดทีวีเบิ่ง เบิ่งหนังอยู่เน็ตฟลิกซ์นั่นนะคะ จบเรื่องหนึ่ง ก็เลยพยายามนอนหลับค่ะ พอตื่นขึ้นปรากฏว่า โห แจ้งสว่างนิรันดรพุ้นค่ะ เป็น นี่ จะเด็ดออกให้เขาเฟื้อยอยู่เฉพาะตะแกรงแดงนี่นะคะ บ่ให้เขาขึ้นไปทางต้นไม้ใหญ่ อยากให้ต้นนี้ครูทิพย์ก็บ่ได้แต่งค่ะ เขาเอิ้นหยังก็คือไทรนะคะ แต่บ่แม่นไทรไทยนะ ตอนไปซื้อเขาว่าหยังเนาะ ไทรอเมริกันหรืออเมริกาจั่งซี้ล่ะ จำบ่ได้เนาะค่ะ แต่เป็นพวกต้นไทรประดับนะคะ แต่ว่าครูทิพย์บ่ได้แต่งเขา อยากให้เขายาวเป็นฮ่มไปทางบ้านนะคะ สิดึงออกเลยนะคะ ครั้งก่อนที่ครูทิพย์เก็บนั่น เอาไปเด็ดยอดเด็ดใบไว้ค่ะ ก็ใส่มาม่าแหน่ เอาใส่แกงหน่อไม้แหน่ค่ะ แกงหน่อไม้มื้อนั้นแซ่บแซ่บค่ะ กินกับลูกสาว เฮ็ดจางจักหน่อย <laughs> ลูกสาวว่าคือเฮ็ดจางแท้แม่ บานตำบักหุ่งให้ลูกกิน โอ้ย ตาเสียดาย เค็มว่าซั่นพี่น้อง กินบ่ได้ ขนาดอันเทน้ำออกแล้วเอาน้ำต้มสุกใส่อีกยังเค็มนะคะ สุดท้ายก็ได้เททิ้งซ้ำ สีสันน่ากิน แต่ว่าเค็ม บ่ได้ตำดนนะคะ ฝีมือเลยตก นก เสียงนกนะคะ เขาอาจจะมีฮังอยู่แถวนี้แหละค่ะ เพราะแต่ก่อนนี่เขาก็จะเฮ็ดฮังอยู่นำต้นเชอร์รี่เชอร์เลอนี่แหละค่ะ อันฮังที่ว่าเฮ็ดอยู่ในบ้านครูทิพย์น่ะ ได้ครั้งแรกได้สองลูกเนาะค่ะ ได้เต็มโตสองโต เมื่อวานครูทิพย์เบิ่ง เอ๊ะ ครอบครัวที่สองนี่คือเห็นลูกตัวเดียว เฮ็ดหน้าพะวออยู่ บัดหาขึ้นไปส่องเบิ่ง ครูทิพย์ก็ขังแมวไว้เด้ ขังแมวขังหมา เพื่อว่าบัดหาเขาโยนลูกลงจากฮัง ย้านหมาเฮ็ดให้เขานะ ย้านแมวเฮ็ดให้เขา ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นรอดหรือบ่รอดเนาะค่ะ แต่ว่าพอไปส่องเบิ่งลูกเขาก็เสียแล้วตัวหนึ่ง บาด เอ๊ะ ตัวหนึ่งคือบ่เห็นว่าซั่น ไปเบิ่งแล้วก็เป็นไข่นะคะ เป็นไข่ เป็นไข่ นี่ เอาออกแบบนี้แหละค่ะ เก็บออกแบบนี้เลย เบี้ยผักตำลึง เอ้ย เบี้ยผักตำลึงว่าซั่น เบี้ยผักตำลึงนี่หลายหลายเด้อค่ะ ผู้ใดมีเนื้อที่บ้านแล้วก็อยากปลูกก็มาจิ้มเอาค่ะ ครูทิพย์นั่นปล่อยให้เขาแตกอยู่ค่ะ บ่ถอนทิ้ง แต่ว่าพอเขาใหญ่แน่มันก็ไปเฟื่อยหม่องหั้นหม่องนี้ก็จั่งค่อยดึง คือจั่งซี้ เห็นบ่คะนี่ นี่ก็เบี้ยเขานะคะนี่ เขากำลังหาที่ยึดเกาะ ก็ขึ้นจั่งซี้ หลายค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง นี่ ที่นี่ก็มีแต่เบี้ย นี่เห็นบ่คะ เบี้ยผักอีหุ่มก็มีนะคะนี่ ต้นผักอีหุ่ม ต้นมะขาม ต้องถอนถิ่มค่ะ ต้องถอนถิ่ม บ่ได้หดน้ำเนาะค่ะ หมากก็เริ่ม ตอนแดดๆ เพิ่นก็เลยบ่งาม นี่ค่ะ เบิ่งติล่ะ อันนี้อีหยังนะคะ ผักปังบ่ฮะ นี่ มาขึ้นอยู่นี่ อันนี้เบี้ยกระลกทก กระทกลกนะคะ แต่ว่าอันนี้ครูทิพย์มาปลูกเองค่ะนี่ มันสีม่วงนะคะ เอื้อยเพิ่นเอามาฝาก บาดเห็นเขาแตกหน่อแตกหยัง ก็เลยเอาหัวหนึ่งมาฝังไว้นี่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นตรงนี้ละค่ะ ถ้าเขาเป็นหัวเขาก็จั่งขุดกินเนาะ อันบ่ได้ปาดแยกนะคะ ครูทิพย์บ่เคยปลูก ก็ฝังลงไปว่ามันจะบ่เกิด เกิดอยู่ค่ะ นี่ มันสีม่วงแล้วนะคะ หม่องนี้ก็ตัดออกแล้วค่ะ อันนี้ก็มื้อแลงสิมาตัดออกอีก บ่ให้มีลำขึ้นแล้วค่ะ อ๋อ นั่นเด้ แหนงหนึ่ง รีบจะเอาออกนะคะ อันหาได้ต้มก็ได้ต้มใส่กัน เห็นบ่คะ อันนี้แหนงน้อยเนาะ เอาแหนงใหญ่นะคะนี่ เพิ่นเกิดขึ้นอยู่นี่ เอ้า สองตัวนี้ มีสองค่ะ เอาออกค่ะ บ่ให้เพิ่นใหญ่ เพราะว่าใบครูทิพย์ตัดแล้วก็ซีนใบลงนี่นะคะ ก็เลยแนมบ่เห็น มีอีกบ่คะ มีอีกไหม เขาก็จะเกิดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็พอได้กินนะคะ กุ้มปี เป็นไม้ไผ่แล้งนะคะ ถ้าหน้าร้อนก็หดน้ำใบเอา ถ้าหน้าฝนก็ปล่อยให้ฝนถูลงซี้ล่ะค่ะ โอ้ย แกงได้อีกเด้พี่น้องนี่ ถ้ามันสิแกงนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แกงได้ซ้ำครูทิพย์กินผู้เดียวนี่ครับ โอ้ กับกินกับลุงนี่นะ <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยเอาให้ลุงกินนะคะ ลุงถ้ากินแล้วลุงจะท้องเสียนะคะ ก็เลยบ่ให้ลุงกิน โอ้ย บ่ได้ถืออีหยังเข้ามาใส่ บ่ได้หดน้ำค่ะ มาตัดใบไผ่ออก ซีนต้นไชยาออกนะคะ เพื่อจะให้ลำไยเพิ่นได้รับแสงเต็มที่ อยากกินหน่วยลำไยนะคะ เพราะว่าซื้อลำไยพันธุ์นี่ เป็นพันธุ์ลูกโต เนื้อเยอะว่าซั่น พันธุ์อีหยังดอกค่ะ จำบ่ได้ ถ้าสิตัดกิ่งลำไยก็อยากเบิ่งว่าเขาจะแตกช่อบ่ เขาได้รับแสงเต็มที่นะคะ ก็เลยปล่อยให้หม่องนี้ฮกๆ จักหน่อย เดี๋ยวมื้อแลงจะมาเอาต้นไชยาแถวนี้ออกนะคะ เพื่อให้ลำไยได้รับแสง แล้วก็มาเอากิ่งไผ่น้อยๆ นั่นออก ยอดบักขามนี่เฮ็ดจั่งใดน้อ พอเฮาขึ้นไปแต่งก็บ่ได้เนาะ เพิ่นก็สิเป็นกิ่งขึ้นสูงไปอีกแม่นบ่ค่ะ โอ้ย ถ้าเอาไว้จั่งซี้ก็งาม ได้กิ่งงาม แต่ว่าถ้าเขาขึ้นอีกก็ได้ตัดอีก หรือว่าปล่อยให้เขาใหญ่ขึ้นก่อนแล้วจั่งตัด เบิ่งติล่ะค่ะ บักอึกนะคะ บักอึก บักอึก เป็นดอกแล้ว เป็นหน่วยแล้วนะคะ ยังเป็นช่อเล็กๆ อยู่ เป็นหมากน้อยๆ อยู่ เจอกันใหม่นะคะ มีความสุขทุกท่าน อ่อนซ้อน มีความสุขวันหยุดนะคะ ไปเที่ยวไสก็ให้ปลอดภัยนะคะ อยู่บ้านก็ให้มีความสุข พบแต่สิ่งดีสวยงาม เจอกันใหม่นะคะ โอ้ รถแล่นมาสวัสดีพอดี รถแก่งัวก่อนนะ ยามมีรถแก่งัวแก่หมูนี่ ครูทิพย์เบิ่งบ่ได้เด้ เป็นคิดหลายนะคะ ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงบ่แนม ให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ พบกันใหม่อีหลีโอหลอ ไปละค่ะ สวัสดีนะคะ